อย่าห่วงใหยถึงอนาคตยังมาไม่ถึงเพราะเราไม่สามารถจะรับประกันกับตนเองได้มืออื่นนี่ซิมีบอมันเป็นสิมับสบอจังน้อยนีไวสันยังบอกว่าไม่พึงกำานึงถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังตัฏฐะตัถะวิปัสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทร,ร,มรามณพูไหเย ผู้ใดเห็นธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนคนแคลนพึงพ่อพูนอาการเช่นนั้นไว้คำนี้มีความหมายลึกซึ้งอะไรล่ะคือธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้ามันเกิดอดยู่นี่ธรรมนั้นแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างจึงเรียกว่าธรรมอารมณ์หันใจเขานั่นก็ธทรม ลมหายใจออกนั่นก็ทำหน้าแม่มาแม่อยู่นี่ตั้งแต่เกิดจนปานนี่บ้านเดียวเศร้าเมื่อยจะเถื่อนเฉพาะหน้านี่ผู้มันเขาจังว่าเห็นธรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอยู่นี้ก็หันใจอยู่นี้อยู่หันก็หันใจอยู่นั้น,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 นไม่งอนแง่คอแนแคนพอกพูนอาการที่รู้อย่างนั้นไว้ความคิดเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้รู้มันขณะน,นี้ความคิดปัจจุบันนี้ถ้าอย่างนี้ ก็จะเป็นผู้เข้าถึงปัจจุบัน,นธรรมอดีตก็ไม่อยู่อนาคตก็ไม่อยู่ชีวิตจริงๆอยู่ในปัจจุบันนี้ไม่ได้อยู่ที่อดีตไม่ได้อยู่ที่อนาคตเมื่อมาถึงปัจจุบันเห็นได้อย่างชัดเจนก็จะไม่มีความทุกข์เพราะว่าจริงๆแล้วพวกเราไม่ค่อยจะอยู่กับปัจจุบันนั่งอยู่ในฝุน่นคืดเมื่อบ้านผนคืดไปหาปิก,กายปิกรผนคืดวิ่งสาดหนาฝนก็มีเดียวเนี่ เจ้าของนางเจนเทิอนอยู่นี่มันหลักนี้จากทีนี้ถึงบทสรุปอีกบทหนึ่งถ้ามันคิดมากก็ ama, ko, ama, no ah uh oh ว่าอเชวากิจมาตปังโกจัญญามะละนังสุเวนะฮิโนสังกลันเตนมะหาเซเนนมาจุนามือ่นีสิตายก็โบฮูวาจันจักสิตายเหมื่อไหนไม่มีใครสามารถจะรู้ได้ว่าความตายจะมาถึงแม้พรุ่งนี้ เพราะเราไม่สามารถผัดเพียนกับพระยามัจจุราชผู้มีเสนามากได้เพราะฉะนั้นผู้ใดเป็นผู้ไม่ประมาทเอวังวิหาริมาตาเปิงอโหระธมตันทิตังตังเวพระเทกรตโตติสันโตอจิกเตมุนีงุนีเจ้าผู้สงบกล่าวเรียกบุคคลผู้มีความเพียร ไม่เกียจคานอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนว่าชีวิตเขาเป็นอยู่ได้แม้เพียงคืนเดียวราตรีเดียวก็มีค่าอย่างน่าชมโยจะวัชตังชีเวทุสีโลอสมาหิโตเอกาหังชีวิตังเสซโยสิรวันตัสชายิโน